ท่านทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ค่ะ ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 เขตสายไหมพรรคประชาชนนะคะ แล้วก็เป็นคณะกรรมาธิการในชุดนี้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นอยากชวนเพื่อนสมาชิกนะคะ ช่วยกันเปิดในมาตรา 3 ในหน้าที่ 8 นะคะ ที่เป็นในส่วนที่ฉันได้มีการสงวนขอความคิดเห็นสงวนความเห็นเอาไว้นะคะ ดิฉันสงวนมาตรา 3 เอาไว้ดังนี้ค่ะว่าภายใต้บังคับมาตรา 6 พระราชบัญญัตินี้ มิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่การกระทำความผิดทุจริตหรือประพฤติมิชอบ การกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และการกระทำความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือได้รับอันตรายสาหัส และการกระทำความผิดต่อส่วนตัวที่เป็นการกระทำที่ต้องรับผิดชอบต่อบุคคลใดที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ เป็นการเฉพาะรายหรือเฉพาะกลุ่ม ไฮไลท์ที่ประเด็นนี้ที่ฉันมีการเพิ่มเติมเข้าไปนะคะทุกท่าน นั่นคือ ภายใต้บังคับมาตรา 6 แล้วก็มาตรา 3 ที่มีการติดล็อกเอาไว้นี้นะคะ เป็นกรณีที่ผู้กระทำความผิดมีอายุเกิน 18 ปีในขณะกระทำความผิดค่ะ หลักใหญ่ใจความค่ะ คือในชั้นกรรมาธิการของเรารวมถึงเพื่อนสมาชิกในห้องนี้หลายๆท่านมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไปแก้ไขมาตราที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของพระราชบัญญัตินี้หรือไม่ จริงๆเรามีการแทบจะไม่มีการแตะเลยนะคะในส่วนของการ ที่มีคำระบุว่าประมวลกฎหมายคดีอาญามาตรา 112 แต่ข้อความที่เพิ่มเข้าไปค่ะ ถ้าว่ากันตามตรง นั่นก็คือหมายความว่ามาตรา 3 ที่เปรียบเสมือนเป็นมาตราที่ล็อกเอาไว้ ไม่ให้มีการนิรโทษกรรมคนเฉพาะบางกลุ่มเนี่ย ไม่รวมนะคะในกรณีของคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นั่นเอง จะแก้กฎหมายอย่างไรนะคะให้เยาวชนได้รับประโยชน์จากมาตรานี้โดยที่ไม่ไปแตะหัวใจสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ ก็อยากฝากถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะว่า จริงๆยังมี ผู้ต้องขังทางการเมืองอีกหลายคนมากๆนะคะที่รอเราอยู่ข้างนอก และมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลยว่าการผ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะการที่เราไม่ไปแตะได้มาตรา 3 เนี่ยจะเป็นการนิรโทษกรรมให้เฉพาะกับคนบางกลุ่มคนบางส่วนหรือไม่หรือมีการละทิ้งนะคะผู้ต้องขังทางการเมืองบางกลุ่มหรือไม่ คดีมาตรา 112 เป็นสิ่งที่เราถกเถียงกันมาตั้งแต่ในสภารวมถึงในชั้นกรรมาธิการในชั้นของการที่มีการพิจารณานะคะรายงานแล้ว แต่ก็ยังจะขอความเห็นใจนะคะแล้วก็ขอความเข้าใจถึงเพื่อนสมาชิกทุกคนว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะคะในมาตรา 3 โดยมีการเพิ่มบรรทัดท้ายเอาไว้ตามที่ฉันได้สงวนความคิดเห็นเอาไว้เพื่ออย่างน้อยๆค่ะ เราจะยังสามารถนะคะปลดพันธนาการให้กับ คนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้มีโอกาสนะคะ กลับมาใช้ชีวิตปกติ กลับมาเรียนหนังสือหรือว่ากลับมาประกอบสัมมาอาชีพตามปกติได้ค่ะ ก็ยังยืนยันว่าการแก้ไขนะคะตามที่ดิฉันสงวนความคิดเห็นไว้จะไม่ได้มีการกระทบต่อมาตราอื่นค่ะ รวมถึงที่เพื่อนสมาชิกบางท่านมีความกังวลว่ามาตรา 3 นี้เมื่อมีการปลดล็อกในส่วนของเยาวชนไปแล้วเนี่ย จะมีการมีผลให้มีการนิรโทษกรรมเลยหรือไม่ ก็อยากใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องมีการเข้าไปสู่กระบวนการของคณะกรรมการอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านกังวลหรือว่ากลัวจนเกินไปในเรื่องนี้ และสุดท้ายค่ะเพิ่มเติมนะคะว่า ถ้าว่ากันตามหลักสากลแล้วค่ะเรามีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะคะที่เราเองก็ได้มีการภาคยานุวัตรเอาไว้ว่าเราไม่ควรจะมีการดำเนินคดีนะคะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะครั้งนี้ก็ถ้ามาตรานี้ทุกท่านสามารถที่จะร่วมกันนะคะโหวตตามที่ดิฉันได้มีการสงวนความคิดเห็นไว้ก็จะก่อให้เกิด ผลดีกับทั้งสภาของเราก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ ขอแรงเพื่อนสมาชิกทุกท่านขอความกล้าหาญของทุกท่านอีกสักครั้งนะคะดิฉันก็เป็นอีกครั้งที่ใช้ความพยายามมากๆเช่นเดียวกันในการที่จะร่วมกันผ่านกฎหมายฉบับนี้โดยมีความขัดแย้งอย่างน้อยที่สุดก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดา มงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลไทยบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชนในฐานะกรรมาธิการค่ะ ดิฉันได้ขอสงวนความเห็นไว้ในมาตรา3ค่ะซึ่งเป็นมาตราที่กล่าวถึงขอบเขตการนิรโทษกรรมเป็นบทยกเว้นว่าการนิรโทษกรรมครั้งนี้จะไม่นิรโทษกรรมให้แก่ฐานความผิดใดบ้างโดยร่างที่คณะกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วเสร็จ แล้ววางหลักไว้ว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้มี4ฐานความผิดด้วยกันค่ะการทุจริตประพฤติมิชอบ การกระทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายบาดเจ็บสาหัส การกระทำความผิดส่วนตัวการกระทำความผิดที่ต้องรับผิดชอบต่อบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะว่าการทุจริตคอร์รัปชันทำให้ประเทศเสียหายทำลายรากฐานของประเทศสูญเสียงบประมาณ การทำความผิดให้คนอื่นถึงแก่ความตายคือการความสูญเสียต่อชีวิตและร่างกายเป็นเรื่องร้ายแรงเป็นอาชญากรรมค่ะไม่ว่าฝ่ายไหนก็ไม่สามารถยอมรับได้การกระทำความผิดต่อส่วนตัวเป็นสิทธิ์ ของผู้เสียหายที่จะเอาผิดเอาโทษกันได้ หากแต่สิ่งที่ดิฉันไม่อาจเห็นด้วยได้คือการนำเอาคดีอาญามาตรา 112 ซึ่งมีลักษณะเป็นคดีทางความคิดและการแสดงออกการพูดการวิพากษ์วิจารณ์การโพสต์การแชร์การตั้งคำถามมาจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคดีที่สร้างความเสียหายอย่างเป็นรูปธรรมคดีที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินหรืองบประมาณของชาติเพราะสิ่งที่เสียหายที่สุดจริงๆค่ะคือหลักการใช้เสรีภาพในการแสดงออกซึ่งเป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกัน และถ้าเรากำลังจะนิรโทษกรรมเพื่อคืนสังคมสันติสุขจริงๆก็ควรจะต้องเริ่มจากการยอมรับว่าความคิดเห็นที่แตกต่างไม่ควรถูกทำให้เป็นอาชญากรรม เราบอกว่าเราต้องการก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ แต่การก้าวข้ามไม่ใช่การก้าวทับเหยียบย่ำใครไว้ข้างหลังถ้าจะบอกว่าการนิรโทษกรรมคดีอาญามาตรา 112 เป็นเรื่องใหม่ในระบบกฎหมายไทยดิฉันขอเรียนค่ะว่าการนิรโทษกรรมคดีแพ่งต่างหากที่เป็นเรื่องใหม่ยิ่งกว่า ในวันนี้เรากำลังจะนิรโทษกรรม คดีแพ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยคดีที่มีมูลเหตุจากการก่อความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของประเทศจนมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย ศาลแพ่งพิพากษาตัวเลขออกมาหลายร้อยล้านเราก็ยังนิรโทษกรรมให้กันได้ ผู้ที่ต้องชดใช้ถูกฟ้องร้องล้มละลายเรายังคืนสถานะเดิมก่อนถูกฟ้องร้องไม่ถือว่าเป็นบุคคลล้มละลายให้กันได้ แต่เหตุใดคนกลุ่มเดียวที่เรานิรโทษกรรมให้กันไม่ได้ คือผู้ที่ถูกคดีทางความคิด เหตุใดจึงมีคนกลุ่มเดียวที่เราไม่สามารถคืนอิสรภาพให้กันได้ ท่านประธานคะหากเป้าหมายของกฎหมายฉบับนี้คือการสร้างสังคมสันติสุขจริงๆเราไม่มีวันบรรลุเป้าหมายนั้นได้เลยค่ะ ถ้าหากเรายังเลือกที่จะหลีกเลี่ยงไม่ยอมรับความจริงว่ามีประชาชนจำนวนมากที่กำลังถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำ 44 คนจาก 57 คน จะไม่สามารถได้รับอิสรภาพจากกฎหมายฉบับนี้ได้ ในคดีเหล่านี้หลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกแทนที่ด้วยสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีความผิด การขอปล่อยตัวชั่วคราวแทบไม่เกิดขึ้นการขอประกันตัวเป็นไปได้ยากการต่อสู้คดีจากในเรือนจำไม่เท่าเทียมกับการต่อสู้คดีอย่างมีอิสรภาพข้างนอกเด็กบางคนพลาดทุนการศึกษาบางคนต้องลี้ภัยอยู่ต่างประเทศห่างจากครอบครัวคนกลุ่มนี้สิคะท่านประธานคือคนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากความขัดแย้งรุนแรงตลอด 20 ปีที่ผ่านมาที่มีมูลเหตุจากความขัดแย้งทางการเมือง ดิฉันยืนยันจุดยืนที่ชัดเจนมาตลอดค่ะว่าเราควรนิรโทษกรรมให้ทุกคดีที่มีมูลเหตุมาจากความขัดแย้งทางการเมืองโดยไม่มีข้อยกเว้นแต่เมื่อเสียงส่วนใหญ่ในสภาไม่เห็นชอบในวาระรับหลักการหลักที่1เราก็ถอยมา1ก้าวยอมรับแนวทางนิรโทษกรรมคดีอาญามาตรา 112 อย่างมีเงื่อนไขตามข้อเสนอของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะไม่ได้รับเสียงโหวตในห้องกรรมาธิการแล้วก็ถอยมาอีก1ก้าวค่ะตามข้อเสนอของคุณศศินันท์ที่ให้มีการนิรโทษกรรมสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีในขณะที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด แต่กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เห็นชอบเช่นกันบางท่านให้ความเห็นว่าการนิรโทษกรรมจะเป็นการสร้างความขัดแย้งใหม่ บางท่านกังวลว่าผ่านในห้องกรรมาธิการมาแล้วจะไม่มาผ่านห้องสภาใหญ่ ผ่านห้องสภาใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวไม่ไปผ่านห้องสวดิฉันขอเรียนตามตรงด้วยความเคารพค่ะ ว่าการ play safe แบบนี้อาจทำให้ร่างเราผ่านง่ายขึ้นแต่ในระยะยาวไม่สามารถแก้ปัญหาประเทศนำพาประเทศต่อไปข้างหน้าได้ ท่านประธานที่เคารพค่ะ จากจุดยืนแรกในวันนี้เราถอยมากกว่านี้ไม่ได้อีกต่อไปเด็กเยาวชนจำนวนมากฝากอนาคตไว้ที่รัฐสภาของเรา ดิฉันจึงขอสงวนความเห็นตามข้อเสนอของคุณศศินันท์ค่ะ ให้เพิ่มถ้อยคำเพื่อการนิรโทษกรรมให้เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเพราะในที่สุดแล้วเด็กเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาค่ะเป็นอนาคตของชาติ และหากเรายังมองไม่เห็นอนาคตของพวกเขาเราก็มองไม่เห็นอนาคตของประเทศชาติเช่นเดียวกัน ดิฉันพูดด้วยความเคารพต่อทุกท่านนะคะว่าหากรัฐสภาแห่งนี้ไม่ได้เห็นชอบด้วยสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดไม่ใช่ถ้อยคำในมาตราค่ะ แต่คือโอกาสในการเดินหน้าประเทศ หาฉันทามติใหม่อย่างเข้าอกเข้าใจกัน ในขณะที่ห้วงเวลานี้เสียงคัดค้านจากภายนอกไม่รุนแรงเท่าแรงต้านภายในเรามีโอกาสที่จะจบปัญหาเดิมเดินไปแก้ปัญหาใหม่ที่ท้าทายกว่าด้วยกัน รัฐสภาแห่งนี้มีโอกาสที่จะพาเราทุกคนออกจากวังวนแห่งความขัดแย้งนี้ได้ดิฉันยืนยันว่าดิฉันเสนอเรื่องนี้ด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่งต่อประเทศไม่เช่นนั้นในวันข้างหน้าเราก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้กันอีก ต้องมาคลี่คลายความขัดแย้งกันใหม่ ดิฉันเชื่อว่าในวันนี้ค่ะสังคมภายนอกกำลังจับตาดูการตัดสินใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านอย่างใกล้ชิดเมื่อสักครู่ดิฉันเองก็ลงไปรับหนังสือมาจากองค์กรภาคประชาสังคมแถลงข่าวร่วมกัน ขอเวลา ให้ทุกท่านได้ทบทวนและลงมติร่วมกันเพราะกฎหมายฉบับนี้ ชื่อว่าพ.ร.บ.สร้างเสริมสังคมสันติสุข แต่หากเรายังเลือกให้สันติสุขนั้นเป็นของคนบางกลุ่ม ทิ้งบางกลุ่ม เราไม่มีทางบรรลุเป้าหมายอย่างแท้จริงได้เลย ดิฉันเชื่อค่ะท่านประธานว่าการคืนความยุติธรรมให้กับผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองคือการคืนหลักนิติรัฐนิติธรรมให้กับประเทศคืนความศักดิ์สิทธิ์ให้กระบวนการยุติธรรมคืนศรัทธาให้ประชาชนที่กำลังหมดหวังเพราะสุดท้ายแล้วรัฐสภาคือที่พึ่งสุดท้ายที่จะหยุดวงจรความขัดแย้งรุนแรง ของสังคมไทยได้ นี่เป็นทางออกเดียวที่เราจะรักษาคุณค่าประชาธิปไตย กับคุณค่าฝ่ายจารีตอย่างสถาบันให้สามารถอยู่อย่างสง่างามมั่นคงสถาพรสืบไปได้พร้อมๆกันขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันพุธิตา ชัยอนันต์ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านคะ เราไม่อาจรู้เลยค่ะว่า ในอนาคต วันข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้น ในวันที่ลูกหลานของพวกเราเติบโตเราไม่อาจรู้เลยว่าจะมีความขัดแย้ง แบบในอดีตเกิดขึ้นอีกหรือไม่ หรือมีเหตุการณ์อะไร ร้ายแรงเกิดขึ้นอีกในประเทศของเราในสังคมของเรา แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ ในวันนี้เราสามารถที่จะสร้างหลักประกันที่เป็นบรรทัดฐานให้กับคนรุ่นต่อไปว่าพวกเราจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพลเมืองทุกคน โดยเฉพาะกับเด็กๆและเยาวชนของพวกเรา การที่รัฐใช้กฎหมายอาญาที่มีโทษที่รุนแรง ลงโทษเด็กและเยาวชน นี่ไม่ได้เป็นการลงโทษ เด็กที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากผู้ที่มีอำนาจในรัฐเท่านั้นค่ะ แต่นี่เป็นการทำลายความไว้วางใจระหว่างรัฐ กับอนาคตของชาติ ซึ่งนี่ต่างหาก ที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องกังวลในเรื่องของความมั่นคงของประเทศชาติในอนาคต การตั้งคำถามต่อโลกและอนาคตของเด็กๆและเยาวชน ด้วยความบริสุทธิ์ใจใน ขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองไม่สงบสุข ไม่ใช่เป็นการทำลายความมั่นคงของรัฐหรือของประเทศชาติ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลย ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ เราลงโทษเด็กและเยาวชนของพวกเรา และกลัว กังวลกันไปอย่างเกินจริงไปมาก การนิรโทษกรรมในครั้งนี้นะคะจะเป็นการยอมรับว่าที่ผ่านมาพวกเราในฐานะผู้ใหญ่ ได้กระทำสิ่งที่ผิดพลาด และพวกเราจะต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะโดยการสร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นใหม่บนพื้นฐานของการสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว ในวันนี้ค่ะดิฉันจะขอเรียกร้องให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ทุกพรรค มาร่วมกันค่ะนิรโทษกรรมให้กับเด็กๆและเยาวชนของพวกเราค่ะเพื่อสร้างสังคมไทยเพื่อสร้างบรรทัดฐานใหม่เพื่อคุ้มครองเด็กๆและเยาวชนของพวกเราเพื่อประเทศชาติที่จะต้องเดินต่อไปข้างหน้าได้ ไม่อย่างนั้น วันนี้หากเราไม่ยืนยันสิ่งที่ถูกต้องในวันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ เราได้สร้างบาดแผล ซ้ำเติมอีกครั้งหนึ่งให้กับประเทศของพวกเรา ดิฉันขอยืนยันค่ะว่า เราจะต้องยึดมั่นในหลักการและคุ้มครองเด็กๆและเยาวชนของพวกเราเพื่อความมั่นคงในประเทศชาติในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสหัสวัต คุ้มคงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต7พรรคประชาชนครับ ผมได้แปลยติในมาตรา3นี้เอาไว้ครับแต่พอได้อ่านร่างนี้อีกที ของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับคือท่านพุธิตา ชัยอนันต์ท่านศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์และท่านพนิดามงคลสวัสดิ์ครับที่ได้แปลยติเอาไว้ ผมเห็นภาพหนึ่งโผล่ขึ้นมาในใจผมครับ ในวันนี้ครับผมจึงต้องขอใช้เวลาเพียงไม่นาน เพื่อพูดแทนคนกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้มีเสียงของตัวเองในสภาแห่งนี้ พวกเขาไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่คนที่อยู่ในอำนาจ และไม่ใช่คนที่มีโอกาสอธิบายความตั้งใจของตัวเอง พวกเขาคือเยาวชนครับ เยาวชนที่ครั้งหนึ่งเคยเดินบนถนน เพื่อพูดในสิ่งที่เขาเชื่อ เยาวชนที่ถือไมค์แทนปากกา เยาวชนที่ชู3นิ้วแทนคำตอบในห้องเรียน เยาวชนที่ไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เป็นเพียงคนที่อยากให้ผู้ใหญ่ครับฟังว่าเขาอยากเห็นประเทศที่ดีกว่านี้ ท่านประธานครับ วันนี้เรากำลังพูดถึงร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข ชื่อของกฎหมายนี้ฟังดูอบอุ่นเหลือเกินครับ สร้างเสริมสังคมสันติสุข แล้วเราจะปล่อยให้สังคมที่เยาวชนถูกดำเนินคดีเพราะความเชื่อของตัวเอง อยู่ได้ยังไงครับ เยาวชนจำนวนมากครับถูกดำเนินคดีอาญาเพียงเพราะว่าเขายืนบนถนน เยาวชนบางคนยังเรียนม.ปลาย เยาวชนที่ยังไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เยาวชนบางคนยังต้องขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำครับ แต่กลับต้องไปยืนในห้องสอบสวน ต้องไปเซ็นชื่อหน้าศาล ต้องนั่งฟังคำพิพากษา ทั้งที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้กฎหมายที่เขาถูกกล่าวหาว่าละเมิดนั้นเนี่ย เขาเคยเรียนรู้มันอย่างแท้จริงหรือไม่ ผมไม่ได้มาขอความเห็นใจเพราะเขาเป็นเยาวชนนะครับ แต่ผมขอให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ ในเยาวชนเหล่านั้น เห็นว่าการแสดงออกของพวกเขา ไม่ใช่อาชญากรรม มันคือการเติบโตทางความคิดของคนรุ่นใหม่ที่กล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เขาเห็นว่าไม่ถูกต้อง เราเคยสอนนะครับให้พวกเขาซื่อสัตย์ให้กล้าแสดงออกให้เชื่อมั่นในประชาธิปไตย แล้ววันนี้ เรากลับทำให้เยาวชนต้องถูกจองจำ เพราะทำในสิ่งที่เราสอนเข้ามาเองเหรอครับ ท่านประธานครับ เยาวชนบางคน วันนี้ไม่อยู่ในประเทศไทยแล้ว เขาต้องหนี ต้องลี้ภัย เพราะกลัว ว่าจะไม่ได้ความยุติธรรม เยาวชนอายุไม่ถึง18ปีต้องออกจากบ้านห่างพ่อแม่ไปอยู่ต่างแดนด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครอยากไปไกลบ้านนะครับ เขาคงอยากเรียนอยากกลับมาทำงานอยากเห็นประเทศของตัวเองเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แต่เรากลับ ทำให้เขากลายเป็นผู้ลี้ภัย ทั้งที่สิ่งเดียวที่เขามี คือความเชื่อครับ และทุกครั้งที่เยาวชนคนหนึ่งเนี่ยต้องลี้ภัย ประเทศก็ได้สูญเสียคนที่มีศักยภาพไปอีกหนึ่งคน สูญเสีย แรงบันดาลใจของคนรุ่นใหม่ สูญเสียอนาคตของชาติที่เราควรโอบกอดไว้ไม่ใช่ผลักหนี ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกครับ เราทุกคนในที่นี้คือผู้ใหญ่ครับ ถ้าเรามีความกล้าทางศีลธรรมนะครับ เราควรจะยอมรับครับ ว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมา เป็นผลจากการจัดการของผู้ใหญ่อย่างเราๆครับ เยาวชนไม่ใช่ต้นเหตุของความแตกแยก เยาวชนคือผลลัพธ์ ของสังคมที่ผู้ใหญ่สร้างไว้ แล้วถ้าเราจะออกกฎหมายเพื่อสร้างสังคมสันติสุขจริงๆ เราควรเริ่มจากการคืนอนาคตให้กับคนที่ยังมีอนาคตครับ ผมไม่ได้พูดแทนฝ่ายใดครับ ผมพูดแทนคนรุ่นใหม่ที่เคยยืนอยู่กลางถนน ในวันที่ร้อนที่สุดของปี เขาไม่ได้ถืออาวุธ เขาถือป้ายครับ เขาไม่ได้ตะโกนว่าใครแต่เขากำลังเรียกร้องให้สังคมฟัง แล้ววันนี้ครับผมขอให้สภาแห่งนี้ ฟังเขาบ้าง ฟังเสียงเยาวชนที่ยังเชื่อว่าประเทศไทยเป็นบ้านที่ปลอดภัยพอ สำหรับการตั้งคำถาม เพราะถ้าเรายังปล่อยให้เยาวชนถูกดำเนินคดีเพียงเพราะว่าคิดต่างนะครับ สันติสุขที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มันก็เป็นเพียงคำบนกระดาษครับ สุดท้ายนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอสนับสนุนมาตรา 3ที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ผมได้เอ่ยถึงในตอนต้นเนี่ยอย่างสุดหัวใจเลยครับ ผมขอเสนอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน เลือกโหวตด้วยความกล้าหาญ และจิตใจที่เปิดกว้างที่สุดในฐานะผู้ใหญ่ ที่จะยืนยันสิทธิเสรีภาพให้กับเยาวชนครับ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ผิดชอบ แต่เพราะเขามีสิทธิ์ ที่เติบโตเป็นคนดีในสังคมได้ ขอให้กฎหมายฉบับนี้ ไม่ใช่เพียงการลบอดีต แต่เป็นการให้โอกาสอนาคตครับ เพราะถ้าเรายังลงโทษเยาวชนที่กล้าเชื่อ ในสิ่งที่ดี วันหนึ่งครับ จะไม่มีเยาวชนคนไหนเลยที่จะกล้าเชื่อในสิ่งที่ดีและออกมายืนยันในความเชื่อของตัวเองอีก ประเทศนี้จะไม่มีอนาคตอีกต่อไปขอบคุณท่านประธานครับ